มืดแล้วครับ มืดแล้วครับ โอ้โห ไม่สว่างไม่แจ่มเลยเนาะ
ได้อยู่ ลืมใส่แว่น
5 โมง 24 เริ่มมืดแล้วครับ ล่องแก่งป่าพะยอม ตรงนี้ไม่มีต้นไม้ พระอาทิตย์ยังสาดส่องนะ นี่ปั๊ม อำเภอป่าพยอม ป่าพยอม ปั๊ม ปตท. เข้าปั๊มซื้อน้ำเย็นๆ สักขวดนะครับ ล่องแก่งชมดาว โอ้ มีล่องแก่งชมดาวด้วย
ล่องตอนกลางคืนแน่